ที่แท้สาวสวยข้างๆเป้ยปานวาดคือนางเอกดังคนนี้ อึ้งหน้าเปลี่ยนไปมาก ใกล้วันลอยกระทงแล้วเหล่าดาราคนบันเทิง สาวๆลุกขึ้นมาแต่งตัวชุดไทยสวยสง่าเป็นนางนพมาศกันทั่วหน้า เช่นเดียวกันกับเป้ยปานวาดและจีน่าเดอะเฟสที่ล่าสุดทั้งคู่นั้นใส่ชุดไทยทำคอนเทนต์เดินงานวัดสวยๆและขึ้นเวทีประกวดนางนพมาศที่สาวเป้ยนั้นคว้ารางวัลชนะ โดยสาวเป้ยทำคลิปนี้ลงใน IG พร้อมแคปชั่นระบุว่าลอยกระทงทำไมต้องลอยกับแฟนลอยกับเพื่อนแล้วทำไมอ่ะงานนี้ทำคนบันเทิงและแฟนคลับตะลึงความสวยของสาวเป้ยลูกสองอย่างสวยเป๊ะไร้ที่ติแล้วอึ้งสาวจีน่าและอึ้งสาวจีน่าที่พอแต่งหน้าลุคสาวไทยแบบจัดเต็มขนาดนี้ก็จำไม่ได้เลยว่าคือเธอค่ะสวยมากๆนะคะสำหรับเป้ยปานวาดแม้ว่าจะมีลูกสามแล้วแต่เธอก็สวยงามมากๆชนิดที่สาวๆหลายคนก็เทียบเธอไม่ได้เลยนะคะและเธอนั้นก็ยังคว้ารางวัลชนะเลิศอีกด้วยและในขณะเดียวกันเราก็ได้เจอสาวจีน่านะคะมาในลุคสาวไทยแบบจัดเต็มโอ้โหสวยงามมากจริงๆค่ะจนทำให้ไม่มีใครจำเธอได้เลยเราไปชมภาพสวยๆของพวกเธอกันดีกว่าค่ะ